ความลับของมหาเศรษฐีผู้มีความสุข มหาเศรษฐีผู้มีความสุข พวกเขามักจะเห็นโอกาสในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง แม้ว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นจะเป็นที่พึงพอใจของพวกเขาในตอนนั้นหรือไม่ก็ตาม เมื่อความคิดและทัศนคติของพวกเขาจับจ้องไปที่เป้าหมาย จับจ้องไปที่โอกาสต่างๆที่ชีวิตส่งเข้าพวกเขา พวกเขาจึงไม่สามารถละสายตาไปจากสิ่งเหล่านั้นได้ นี่เป็นจุดสำคัญ เป็นความลับสำคัญที่มหาเศรษฐีผู้มีความสุขทุกๆคนมี นั่นก็คือการมองเห็นความโชคดี การมองเห็นโอกาส การมองเห็นสิ่งดีๆที่ชีวิตมอบให้มา ที่ชีวิตส่งสิ่งเหล่านั้นให้มา แม้จะมาในรูปแบบของความโชคไม่ดีในสายตาของคนทั่วไปก็ตาม แต่เมื่อมองเห็นโอกาสเหล่านี้ สามารถพัฒนาวิกฤต สามารถพัฒนาสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนไม่น่าพอใจในตอนแรก สร้างให้เกิดผลดี ให้เกิดความเข้มแข็ง ให้เกิดความแข็งแกร่ง ให้เกิดเป็นรายได้หรือทรัพยากรที่จะทำให้ชีวิตนั้นร่ำรวยทั้งทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ ทางด้านทรัพย์สิน และทางด้านจิตวิญญาณของตนเอง